สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายวันพาส่องเลขสิบห้าพี่น้องมา อ่า เบิ่งแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะโฉมงามตาค่ะ สำหรับโฉมงามตานี่สิเป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสถิติของคนที่ผ่านมาค่ะ มือกระสันนะพี่น้องเนาะอ่า นี่นะคะ วันวันที่สิบหกบนเดือนพฤศจิกาโฉมงามตาเพิ่นก็ให้มา แปดหางคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสี่สามสองสามสี่หกสองหกสี่ แล้วก็เก้าสองเก้าสี่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะนมบรบือก็มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มากับนมบรบือ เบิ่งโฉมงามตาใหม่ก่อนค่ะ งวดที่แล้วเขาสี่ศูนย์ วันนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขที่นำมาฝากมาตอนนี้เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปัน เพื่อแบ่งปันเท่านั้นนะคะ อ่าอันเบิ่งนมนมบรบือก่อนค่ะ นมบรบือให้มาสี่ โอ้หกหางค่ะพี่น้องค่ะหกตัว ให้มาแปดศูนย์แปดสองแปดสี่เก้าศูนย์เก้าสองแล้วก็เก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับหนุ่มบรบือนี่ก็หายไปโดนเติบแล้วค่ะ หายไปนานมากเลย เพิ่งสิเห็นเพิ่นลงให้อีกก็เลยนำมาแบ่งปันพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อพี่น้องท่านใดบ่ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็เอานำมาแบ่งกับปันกันค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะเอาไป เอาไปเก่งไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีอันนี้ เลขดังมาแรงเลขดังสลาก สลากหาภาคค่ะพี่น้องค่ะ มาคล้ายๆกับแม่จำเนียนเลขดังในเฟซบุ๊กก็สั่นเพิ่นว่า เลขเพิ่นสิมา ให้มาสิบตัวค่ะพี่น้องค่ะ แปดเก้าแปดหก หนึ่งสามหกสี่ สองหกสองห้าสองแปด แปดเจ็ดหกสามแล้วก็สองสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เลขดังค่ะ ดังอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับลอตเตอรี่ก็เริ่มหายากแล้วค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เบิ่งคลิปแล้วชมคลิปแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยค่ะพี่น้องค่ะ สิได้มีกำลังใจนำตัวเลขเด็ดๆตัวเลขเด่นๆมาฝากมาตอนคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ชัดบ่ค่ะมื้อนี้เอามาฝากสามแบบเด้อค่ะสามสไตล์ หนุ่มบรบือเลขดังเลขเด็ด แล้วก็ โฉมงามตาเนาะค่ะเนาะ ชัดบ่ค่ะ คันบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยในเด้อค่ะเด้อ อ่าให้เบิ่งอีกโฉมงามตา เป็นวงกลมให้หนึ่งสี่กับสามสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็หนุ่มบรบือ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ